นี่คือ working tool นะครับ และนี่คือท่อทองแดงอ่อน ที่เราจะมาสาธิตและการบานท่อวันนี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับประมาณสามมิลนะครับ ความลึกตรงบ่อมตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ครับท่อเข้าไปอย่างนี้สามส่วนแปดครับก็คือสามหมุนนั่นเอง นี่ครับ แล้วก็มาประมาณนี้ครับโผล่มาประมาณนี้ นี่ครับโผล่มาเพื่อประมาณสักหนึ่งมิลนะครับ แล้วเราก็อันนี้ครับหมุนตามเข็มนาฬิกา นี่ครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งซ้ายแล้วก็หมุนนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ดูว่าอันนี้มันตรงกันหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆหมุนลงไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จับดูว่าตรงนี้มันแบบมันไม่เท่ากันหรือเปล่า ถ้าไม่เท่ากันเราก็ปรับให้มันเท่ากันนะครับ เราก็หมุนลงไปเรื่อยๆ นี่ครับ เพื่อให้ความแน่นเราก็เอา นี่ครับ ไขควง แล้วก็ นี่ครับ พอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องไปขืนมาก แล้วก็อันนี้ครับ จุดบานท่อ นี่ครับ เราก็หมุนครับ หมุนหมุนครับ นี่ครับ เราก็ถอดออกมาดู นี่ครับ มันจะออกมาในลักษณะนี้ แล้วเราก็ถอดอันนี้ครับ
สูงสุดมันจะเท่าไหร่วะ
ตัวเก็บนาฬิกานะครับเวลาถอด
เฮ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะวะสิบห้าแล้ววะ
นี่ครับ ออกมาเป็นลักษณะนี้
คนคนจนเราจะเปลี่ยนชื่อเพลงกู คนจน
อืม มาดู